การบูชากุมารทองขนาดพกพาบูชาอย่างไร ช่อง kruengrangmongkol เนี่ยเราอยากจะทำคลิปเรื่องนี้มานานแล้วแต่เอาจริงๆนะขอโทษเลยลืม <laughs> ลืมทำนะครับมีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่ากุมารทองพกพาบูชายังไงนะครับก่อนที่เราจะไปชมนะครับความรู้เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของผู้ชอบบูชากุมารทอง ฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่อง kruengrangmongkol ด้วยนะครับเวลาเรามีคลิปดีๆใหม่ๆนะครับมันก็จะได้แจ้งเตือนท่านนะครับมาครับวันนี้นะครับก็เป็นความรู้นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นกุมารทองขนาดพกพามีกุมารีด้วยนะครับและก็มีหลายท่านนะครับได้สงสัยว่าวิธีการบูชาพวกเขาเนี่ยบูชายังไง คำถามที่เจอบ่อยเลยอันนี้ไม่ไม่รู้ไม่ผิดนะครับเจอบ่อยมาก พี่คะกุมารทองขนาดพกพานะคะ ตั้งบูชาได้ไหมเออจริงๆแล้วเนี่ยครับเออเป็นคำถามที่คือคือมันก็ก็ตามชื่อกุมารเนาะบางคนเขาไม่ทราบจริงๆเขาบอกว่าเนี่ยกุมารทองขนาดพกพาต้องพกอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับเดี๋ยวจะให้แยกก่อนนะครับกุมารทองขนาดบูชานะครับก็คือกุมารทองขนาดตั้งโต๊ะนั่นเองนะครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับแบบนี้ก็เป็นองค์ใหญ่นะครับ ตั้งโต๊ะนะครับ ก็พกพาลำบากหน่อยนะครับแต่บางคนก็พกพาไปใส่ในรถไว้ในรถได้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับคำว่าพกพานะครับก็หมายถึงว่าพกพาสะดวกพกพาง่ายแต่แบบนี้ครับไม่สะดวกก็นิยมตั้งไว้ที่บ้านนะครับหรือที่ที่มันมั่นคงนิดนึงนะครับที่ทำงานอะไรเงี้ยโต๊ะทำงานประมาณนี้นะครับเอามาว่ากันเรื่อง กุมารทองขนาดพกพาบูชายังไง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ากุมารทองขนาดพกพานะครับบูชาง่ายกว่ากุมารทองขนาดบูชา หรือท่านจะนำกุมารทองหรือกุมารีขนาดเล็ก ตั้งบูชาที่บ้านก็ได้ครับ อ่าบางคนแบบว่า ไม่ชอบองค์ใหญ่ๆ เช่าแบบพกพาไปนะครับใส่ในพานตั้งในพานแล้วก็ตั้งบูชาได้เหมือนกุมารทององค์ใหญ่เลย ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาก็คือไม่ว่าขนาดจะเท่าไหร่นะครับดวงจิตเขาก็เท่าเดิมนะครับ ไม่ว่าขนาดเท่าไหร่ดวงจิตเขาก็จะเท่าเดิมนะครับเนี่ยบางคนมีพานนะครับก็ตั้งไว้บนพานบูชาได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ การพกพาล่ะพกพาเนี่ยจะบูชาเขายังต้องต้องเซ่นไหว้หรือเปล่า สมมติว่าคุณมีกุมารทองขนาดพกพาอ่ะนี่นี่กุมารทองอันเล็กๆนี่ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะกุมารทองสายลาวนะครับท่านใดสนใจนะครับก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ได้นะครับอ่าสำหรับท่านที่มีกุมารทองขนาดเล็กนี่จะวัดไหนก็แล้วแต่ฮะเล็กๆเลี่ยมไว้แล้วแบบนี้ก็ได้ฮะเป็นเป็นเหรียญกุมารผงก็ได้เป็นเนื้อผงเนี่ย เอาขึ้นคอครับ ขึ้นคอเรื่องตั้งหันทิศนู่นทิศนี้ไม่มีหันได้หมดทุกทิศนะครับเอาขึ้นคอถ้าเกิดในสร้อยท่านมีพระเครื่องนะครับให้กุมารทองต่ำกว่าพระเครื่องและองค์เทพนะครับบางคนจะเอาไปใส่ในกระเป๋าถือก็ได้นะครับหรือร้อยทำเป็นพวงกุญแจนะครับเหน็บไว้ที่เอวก็ได้นะครับกุมารทองก็ขึ้นคอได้นะอ่าขึ้นคอได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มีพระเครื่องอะไรเงี้ย แล้วพระเครื่องกับกุมารทองอ่ะอยู่ด้วยกันได้ไหมอยู่ด้วยกันได้ครับแต่ก็คือแยกระดับนะครับแยกระดับไม่มีปัญหาเลยนะครับเครื่องรางทนสิทธิ์ตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยก็ไว้รวมกันได้นะครับไม่ได้ทำอันตรายแต่ถ้าเป็นพวกเทพท้าวเวสสุวรรณอะไรเงี้ยเทพที่แบบเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเทพใหญ่ๆเทพดุๆก็อาจจะทำให้กุมารทองในความเชื่อนะอาจจะทำให้กุมารทองของเราเงียบนะครับไม่ว่าจะขนาดพกพาหรือว่าขนาดบูชาก็แล้วแต่เงียบหมดอันนี้ในความเชื่อนะครับสำหรับท่านที่มีกุมารทองขนาดเล็กนะครับกุมารทองขนาดเล็ก เลี่ยมเป็นพวงกุญแจอ่าสมมติเลี่ยมแบบเนี้ยเลี่ยมคล้ายๆนางกวักนี่เลี่ยมแบบนี้นะครับเลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับพกพาไปไหนแล้วจะถวายยังไงใช่ไหมคำถามนี้เกิดขึ้นบ่อยฮะจะถวายไงมีสองกรณีกรณีที่หนึ่งคือ เราพกตลอดนะครับไม่มีสถานที่ประจำนะพกตลอดเลยไม่มีสถานที่ประจำก็คือทานพร้อมกันกับเราเลย ทานพร้อมกันยังไงฮะเหมือนกับเวลาคุณสั่งข้าวมาสั่งน้ำมา ที่ไม่เกี่ยวกับเหล้าไม่เกี่ยวกับของดิบนะครับเพราะกุมารเนี่ยเขาจะไม่กินของดิบนะ กุมารต่างๆสายพลายต่างๆเนี่ยห้ามบูชาด้วยของดิบนะครับ ทานพร้อมกันเลยบอกลูก มีอะไรก็ทานพร้อมกันเลยนะ อ่าอย่างนี้แค่นี้เองนะครับบางคนเนี่ยมีของเข้าตู้เย็นทุกวันของกินบอกเขาเลยว่าเนี่ยของไหนนะที่ยังไม่กินเหลือที่ยังไม่ได้กินถ้าเกิดเข้าตู้เย็นลูกกินได้ก่อนเลยอันนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับและวิธีการ ตั้งอาหารหรือ ถวายอาหารหรือกินพร้อมกันต้องจุดธูปไหมถ้ากินพร้อมกันไม่ต้องจุดธูปครับคิดในใจพอ แต่ถ้าเกิดท่านอยากจุดธูปมันก็ต้องเป็นในกรณีที่ท่านมีกุมารทองขนาดเล็กพกพา แต่ท่านเอาไปตั้งบูชาที่บ้านอ่าถ้าแบบเนี้ยแบบเนี้ยท่านจะจุดธูปก็ได้หรือไม่จุดธูปก็ได้ครับ อ่าคราวนี้อีกคำถามนะครับคำถามที่พบบ่อยนะครับ กุมารทองกุมารีแบบพกพาแบบเนี้ย นะเล็กๆอย่างเงี้ย อ่ารวมถึงลักยมด้วยอ่ะ หรือจะเป็นพวกสายพลายต่างๆอ่ะอย่างนี้ พลายโคตรเฮงหรือจะเป็นพระผงกระดูกผีพ่อท่านฮกอะไรที่เป็นสายพลายเนี่ยครับ จะต้องขอเจ้าที่หรือไม่ คุณคิดว่าไงคุณคิดว่าต้องขอไหมฮะ ต้องขอนะครับไม่ว่าจะสายไหนสายพลายวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องขอพระภูมิเจ้าที่ก่อนนะครับเพื่อเปิดทางให้เข้ามาอยู่ในบ้านนะครับจริงๆแล้วเขาเข้าได้แล้วแหละแต่ว่าให้เราขอพระภูมิเจ้าที่ก่อนวิธีการขอก็แล้วแต่เราเลยจุดธูปห้าดอกก็ได้เก้าดอกก็ได้สิบหกดอกก็ได้หรือจะไม่จุดก็ได้ครับบางคนเนี่ยใช้วิธีการลูบประตูบ้านเอาก็มีบางคนใช้วิธีการเคาะพื้นเอาก็ได้บางคนแค่ยกมืออย่างเดียวนะครับแล้วก็ตั้งจิตในใจนะครับไม่มีคาถานู่นคาถานี่นะครับคิดในใจเลยบอกว่าขอพระภูมิเจ้าที่ที่ปกปักรักษา บ้านแห่งนี้ที่ทำงานแห่งนี้อ่ะบางคนบางคนบอกว่าที่ทำงานต้องเอากุมารทองเข้าไหมก็ถ้าอยากให้เข้าได้ก็ต้องขอนะครับคือขอในที่ที่เป็นอาคารที่เราอยู่ประจำนะครับควรจะขอนิดนึงนะครับ อ่าคราวนี้ก็ นี่แหละก็คือขอปากเปล่าเลยคือขอเป็นภาษาไทยเลยง่ายๆนะครับ ง่ายๆขอให้เรามีเจตนาที่ดีก็พอนะครับคราวนี้อีกคำถามหนึ่งอันเนี้ยเป็นคำถามที่ ทั้งคนบูชากุมารทองแบบพกพาแล้วก็ขณะบูชาถามกันเข้ามาเยอะมาก นะถามกันเข้ามาเยอะจริงๆ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยต้องขอเจ้าที่ทุกที่หรือเปล่านี่ไงนะครับ ผมบอกเลยถ้าเกิดคุณจะขอเจ้าที่ทุกที่บนโลกเนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้ววันๆพกแต่ธูปไปขอเจ้าที่อย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องนะครับเราขอเฉพาะที่ที่แบบเราอยู่ประจำเอ่อจริงๆแล้วกุมารทองหรือผงพรายต่างๆครับเราไม่ขอเจ้าที่เนี่ยเขาเข้าได้อยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าอ่าผมยกตัวอย่างอย่างนี้ เหมือนกับคุณ คุณเป็นเด็กแล้วกันอ่ะคุณเอาเพื่อนเข้าบ้าน คุณนำเพื่อนเข้าบ้านนะ นะแล้วคุณก็ไปเจอคุณยายเอาเป็นว่านางกวักนี่เป็นคุณยายแล้วกัน คุณยายเจ้าของบ้าน คุณนำเพื่อนเข้าบ้านนะครับ แต่คุณไม่ไม่ขอคุณยายเลยคุณคิดว่ายังไง นะ ไปไม่ลามาไม่ไหว้ใครอยากจะให้เข้าฮะเข้ามาได้แล้วแต่เขาก็ไม่ต้อนรับเข้ามาได้แล้วเขาก็ไม่พอใจเพราะฉะนั้นนะครับตรรกะจะคล้ายๆกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ทั่วไปเลยก็คือเราควรที่จะขอพระภูมิเจ้าที่ขอผู้ใหญ่ภายในบ้านขอองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะเอ่อเขาเรียกว่าไงพูดแบบรวมๆเลยขอให้องค์เทพต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนที่ปกปักรักษาบ้านแห่งนี้ช่วยเปิดทางให้กับลูกกุมารทองเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยเถิดนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายไหมครับง่ายมากเลยเนาะนี่ก็คือคำถามต่างๆครับเกี่ยวกับการบูชากุมารทองนะขนาดพกพานะครับซึ่งขนาดพกพาไม่จำเป็นต้องพกพาตลอดครับอ่าแล้วก็มีคำถามอีกคำถามอีกนะครับว่า อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าตั้งบนพานแล้วเนี่ยตั้งบูชาในบ้านแล้วจะเรียกว่าพกพาได้ไงผมบอกก่อนคำว่าพกพาหมายถึงขนาดของเขานะ คุณจะพกก็ได้คุณจะไม่พกก็ได้คุณจะเดี๋ยวเอาออกข้างนอกก็ได้อ่าเอาออกไปปุ๊บวางก็ได้ได้หมดเลยนะครับคุณจะตั้งตั้งพกพกวางวางบูชาหิ้งบ้างวันดีคืนดีเอาเอาไปแขวนคอบ้างวันดีคืนดีเอาไปแขวนในรถบ้างอ่ะสมมติถ้าแขวนในรถเนี่ยทำไงต้องขอแม่ย่านางไหม ขอนะครับเพราะแม่ย่านางก็เป็นเจ้าที่ประจำรถเหมือนกันขอเฉพาะที่มันเป็นสมบัติในการครอบครองของเรานะครับหรือว่าบางคนเช่าบ้านนะครับเช่ารถที่ต้องใช้บ่อยๆก็จำเป็นต้องขอนะครับนะอันนี้ก็คงจะคลายข้อสงสัยให้หลายๆท่านนะครับที่บูชากุมารทองขนาดพกพาบอกว่าเนี่ยต้องพกพาตลอดเลยเหรออ่าจริงๆแล้วคำว่าพกพาเนี่ยมันหมายถึงกุมารทองขนาดเล็กนะครับที่คุณสามารถพกพาได้เพราะฉะนั้นกุมารทองขนาดเล็กนะครับคุณสามารถตั้งบูชาได้เหมือนกันหรือคุณจะนำไปพกก็ได้จริงๆแล้วกุมารทองไอ้ขนาดเบลเลอร์เบล่าเนี่ยขนาดใหญ่ๆแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่กุมารคู่นะวัดคงคาเรียบนะ เนี่ยแบบเนี้ยอ่ะใหญ่ๆเงี้ยถ้าคุณขึ้นคอได้มันก็ขึ้นได้นะมันก็พาไปได้เอานะถ้าคุณพกพาไปได้เนี่ยคุณจะเอาไว้ทั้งขวดอย่างนี้ก็ได้อ่าใส่กระเป๋าถือถ้ามันไม่หกนะนะครับหรือจะเป็นองค์ใหญ่แบบองค์ใหญ่เลยเอาเอาองค์นี้ ถ้าขึ้นคอได้จริงก็พกได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าขนาดพกพาหมายถึงกุมารขนาดเล็กน้อย นะครับสามารถที่จะพกก็ได้ตั้งบูชาก็ได้ ไม่มีปัญหาเลยนะครับส่วนเรื่องเซ่นไหว้เท่านั้นนะครับที่จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับกุมารทองพกพาจะบูชาง่ายกว่าเพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งหิ้งบูชาหรือขึ้นหิ้งอะไรหรอกครับเรียกทานพร้อมกันเลยแต่มีอีกคำถามนะผมผมเคยเจอนะ แล้วทานพร้อมกันเนี่ยเขาจะทานผ่านร่างเราไหมอ่ะ เออนะจริงๆไม่ได้ทานผ่านร่างอะไรครับมันเป็นการให้เกียรติกุมารทองแค่นั้นเองจริงๆแล้วกุมารทองพกพาเนี่ยครับคุณไม่จำเป็นต้องถวายทุกวันนะถ้าคุณหมั่นทำบุญนะใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะครับหรือไปให้ทานทำบุญทานต่างๆนะครับให้คนนู้นให้คนนี้ที่เป็นบุญที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจเราก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาอันนี้เขาก็ได้รับแล้วนะ อันนี้เขาก็ได้รับแล้วนะเขาต้องการบุญมากกว่านะครับต้องการบุญกุศลมากกว่า หรืออย่างใดอย่างหนึ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้อะครับไม่ใช่ว่าต้องทำทั้งหมดนะบางคนชอบนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิหนึ่งนาทีนั่งเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา บุญในบุญจากการนั่งสมาธิเนี่ย เยอะกว่าบุญใส่บาตรนะผมบอกให้ เยอะกว่าบุญทานนะอ่าการสวดมนต์กันอะไรเงี้ยบุญเยอะนะครับบุญใหญ่นะหรือถ้ามีโอกาสนะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏินะครับ จะเป็นการโอนก็ได้นะครับหรือจะเป็นการไปทำบุญได้ด้วยตัวเองก็ได้นะครับที่วัดวาอารามต่างๆนะครับหรือสถานเด็กสงเคราะห์สถานกำพร้าหรือว่าขอทานต่างๆที่เราเมตตาเขานะครับกลับมาเราก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาแล้วถามว่าบางคนบอกว่าเนี่ยไม่มีเวลาที่จะเซ่นไหว้เลยแล้วก็ไม่อยากให้เขามากินพร้อมเราด้วยอย่างนี้ครับกุมารทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับนานๆจะถวายสักทีได้ฮะอย่างน้อยนะครับจะเซ่นไหว้เขานะ แบบไม่ต้องจุดธูปหรือจุดธูปก็ได้นะเดือนละครั้ง เดือนละครั้งนะครับเรื่องจำนวนของธูปเนี่ยมีคำถามเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกุมารทองขนาดเล็ก หรือกุมารทองขนาดใหญ่ มีคำถามตลอดเลย จุดธูปกี่ดอกจริงๆเรื่องพวกนี้ครับมันอยู่ที่เจตนาของเรานะบางคนเนี่ยบอกว่าเป็นกุมารเทพไปจุดดอกเดียวไป หกเจ็ด เดือนแล้วถามว่าจะอันตรายไหมไม่อันตราย ทุกอย่างอยู่ที่เจตนาคุณสังเกตไหมครับการไม่ใช้ธูปยังไม่ผิดเลยเพราะฉะนั้นการใช้ธูปของคุณเนี่ยจำนวนมันผิดพลาดไม่เป็นไรหรอกฮะเขาทราบเจตนาดีของคุณอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นกุมารทั่วไปนะผมแนะนำเลยสองดอกขึ้นไป นะไม่ว่ากุมารพลายหรือกุมารเทพแหละเอาสองดอกขึ้นไปก่อน คือเอาเยอะๆไว้ก่อนอะอ่ะกุมารพลายคุณจะจุดเยอะก็ได้ไม่มีปัญหา นะแต่ถ้ากุมารพลายจริงๆอ่ะจุดดอกเดียวก็ได้แต่ส่วนมากครับ คนใช้กุมารเขาจะเน้นสร้างบุญสร้างกุศลเขาจะยกระดับจิตจะใช้สองดอกนะครับเรื่องธูปอย่าทำให้เป็นภาระหัวใจนะครับกี่ดอกก็ได้จะไม่จุดก็ได้ครับขอเจตนาดีๆเน้นทำบุญสร้างกุศลบ่อยๆนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับกุมารทอง ขนาดพกพาอีกนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเครื่องรางมงคลด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะใช้พระผงกระดูกผีแต่ไม่มีกำลังเช่าพ่อท่านฮกหรือว่าวัดอื่นๆที่มีราคาสูงนะครับตอนนี้ทางช่องเครื่องรางมงคลเราแนะนำพระผงกระดูกผีรุ่นใหม่ครับซึ่งผสมผงพลายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามด้วยนะครับผสมผงพลายพ่อท่านเจิมผสมผงพลายหลวงพ่อเต๋คงทองผสมผงพลายกุมารผสมผงพลายกุมารของหลวงปู่แย้มวัดสามงามด้วยและก็อีกมากมายแล้วเป็นผงพลายใหม่ที่หามาใหม่จากเชิงตะกอนกว่าร้อยปีอ่ะรุ่นนี้เลยครับนี่ครับ พระศรีวลีผงกระดูกผีวัดคงคาเรียบครับนี่ฮะสายสงขลานะครับอันนี้อาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับจะมีโค้ดทุกองค์เลยนะครับอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับหมดไปแล้วนะครับแต่ทางวัดยังมีเช่าอยู่ท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับทางหาดใหญ่ก็สามารถที่จะไปเช่าที่วัดได้นะครับมีประสบการณ์เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีเป็นชุดกรรมการครับอันนี้ไม่มีเปิดจองนะครับจะให้ไปเช่าได้ที่วัดอย่างเดียวหรือเช่าได้จากกรรมการครับหรือว่าศูนย์จองต่างๆนะครับองค์นี้จะเป็นองค์ลายเสือนะครับสวยงามเลยทีเดียวครับนี่มวลสารจะผุดขึ้นเต็มๆเลยนะครับเนื้อเนี่ยจัดจ้านเลยทีเดียวครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้เลยคราวนี้ต่อไปครับที่แนะนำนะครับจะเป็นพระทางฝั่งประเทศลาวครับนี่ครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงวัดคันแยงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักดังมากนะครับของประเทศลาวและทำไมต้องเป็นพระอาจารย์สมเด็จบุญมีพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงเนี่ยครับท่านคือศิษย์สายวิชาของสมเด็จลุนนะครับซึ่งสมเด็จลุนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์ฝั่งไทยเยอะแยะมากมายนะครับและก็ท่านก็ยังร่ำเรียนวิชาจากพระเกจิสายอาจารย์ซาคำแดงคือในประเทศลาวเนี่ยมีสองสายครับที่ใหญ่ๆนะครับดังๆเลยนะครับดังๆถือว่าเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็จะมีอาจารย์ซาคำแดงแล้วก็สมเด็จลุนเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับท่านเรียนสายวิชาสืบทอดมาอย่างถูกต้องคนพื้นที่ก็จะเรียกว่าพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับอันนี้ก็เป็นศรีวลีนะครับพระศรีวลีเนื้อผงพลายนะครับถือว่าเป็น ครั้งแรกของประเทศลาวนะครับที่มีการสร้างเนื้อผงพลายอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับอาจจะมีการสร้างแหละแต่ว่ามีการสร้างมีกล่องมีอะไรชัดเจนแบบนี้คือครั้งแรกของประเทศลาวเลยนะครับ นี่ครับ พระศรีวลีนะครับใช้แทนได้ครับและมีประสบการณ์มากมายนะครับของท่านก็จะมีเป็นสังกระจายด้วยนะครับแบบนี้ครับสังกระจายเนื้อผงกระดูกผีนะครับนี่ฮะของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีฮะตอกโค้ดอันเลขนะครับตัวนี้นะอ่าคราวนี้ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผงพลายนะครับเป็นพระนาคปกผงกระดูกผีแบบนี้ฮะเนื้อเขียวนะครับเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูนะครับท่านใดสนใจหลักร้อยเท่านั้นนะผมบอกให้ที่เอาไม้โชว์นะครับหลักร้อยทั้งหมดนะครับนี่ฮะ ผงก็จะขึ้นนะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นพระนาคปกของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับส่วนอันนี้จะเป็นลูกอมครับ ลูกอมสร้างแค่เก้าสิบเก้าลูกนะครับตอกโค้ดมอแบบนี้นะครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเช่นกันนะครับนี่ผงพลายเต็มๆนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะสร้างน้อยมากสร้างไม่ถึงร้อยนี่ ลูกอมผงพลายผสมผงพลายกุมารด้วยจะเรียกว่าผงพลายกุมารก็ได้แล้วก็มีลายเสือฮะ ทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะครับฝังตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเมตตามหานิยมนะครับของวัดคงคาเรียบอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็นำเสนอนะครับเป็นแม่นางกวักเนื้อผงกระดูกผีสีเทานะครับ ทุกรุ่นที่บอกมาเนี่ยผสมผงพ่อฮกหมดเลยนะพ่อเต๋ นะครับพ่อแย้มนะครับก็มีกุมารทองด้วยอของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเนี่ยมีกุมารทองโดยเนื้อโลหะอุดมวลสารแบบนี้นะครับมาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะที่สำคัญครับตอนนี้ครับสุดยอดเลยเป็นที่นิยมมากครับพลายโคตรเฮงพลายโคตรเฮงของอาจารย์อู๊ดพยักหน้าทองครับตอนนี้ท่านใดนะครับสนใจครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด มวลสารเดียวกันกับวัดคงคาเรียบแต่รูปลักษณะของเขาเป็นแบบนี้เลยฮะก็คือเป็นพลายโคตรเฮงเป็นสายพลายเป็นวัตถุพลายเลยใช้สร้างบุญสร้างกุศลนะครับปกปักรักษานะครับตามความเชื่อนะครับเหมือนกับหลวงพ่อฮกเลยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นกรรมการครับรุ่นกรรมการหรือตัวครูนั่นเองนะครับจะสร้างแค่ยี่สิบเอ็ดหัวเท่านั้นนะครับเราสังเกตที่หัวจะมีตะปูตอกสร้างแค่ยี่สิบเอ็ดหัวเท่านั้นตอนนี้ก็มีการเปิดจองใกล้จะหมดแล้วนะครับในส่วนของยี่สิบเอ็ดหัวนี้นะครับอ่ะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนี่ฮะลงสีเพ้นสีนะครับมีตะปูตอกลงนะครับแบบนี้นะครับมีโค้ดออ่างอ่านี่สีแดงครับ ท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับขอดูถ้าเป็นตัวที่ตอกตะปู จะเลือกได้แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยเหมือนกันหมดนะครับเลือกไม่ได้นะครับเราจะสุ่มให้สำหรับท่านที่สนใจนะครับพระผงกระดูกผีต่างๆนะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
สำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคล สามารถเข้าชมวัตถุมงคลได้ที่ ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ได้เลยครับ
สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ